สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องเอลซ่ามาแล้วจ้านะคะ ก็วันนี้ก็นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้นะคะ ชุดน้องเอลซ่านะคะ คุณแม่นรัตน์ปัญญานะคะ ขอบคุณคุณแม่นรัตน์นะคะ
ขอบคุณคุณแม่นรปัญญาครับ
ก็ขอให้คุณแม่นรัตน์นะคะ พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันนี้ ชุดของน้องมาถึงแล้วนะคะ คุณแม่นรัตน์นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ ว่าชุดของน้องเป็นยังไงเนาะ
สวยมากเลยครับ
สวยมากเลยนะคะ
ชุดแรกนะครับ
ชุดแรกนะคะ
อะไรอ่ะโอ้ลายนี้เดี๋ยวทำลายแบบเป็นกระโปรงครับนี้
นี่นะคะ เป็นชุดน้องเอลซ่านะคะกระโปรงสวยๆนะคะ นะคะ ขอบคุณคุณแม่นรัตน์นะคะ อันนี้คือหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะคะอันนี้ชุดสีเหลืองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชุดก็เป็นชุดสีแดงนะคะ เอลอยากใส่ชุดแล้วนะคะ
เอ๊ะใส่ชุดไหมนี่
เอลนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ขายังใส่ชุดไม่ได้นะคะ น้องยังไม่เข้าโรงเรียนนะคะ
น้องยังไม่นิ่งครับ
ยังไม่นิ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงน้องเข้าโรงเรียนเสร็จแล้วแม่ควานจะใส่ให้ดูนะคะ ขอบคุณคุณแม่นรัตน์นะคะนี่เป็นชุดสีแดงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นรูปอะไรเนาะนี่
รูป
รูปนกกระยาง
นกกระยาง
นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ
สวยมากเลยนะครับ
สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่นรัตน์นะคะ ชุดที่2เนาะคุณแม่สั่งตัดให้น้องเอลซ่านะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่คะที่เมตตาน้องเอลซ่านะคะ เดี๋ยวน้องเอลซ่าเข้าโรงเรียนเสร็จแล้วจะใส่ให้ดูนะคะ คุณแม่คะยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่น้องก็ ไม่สามารถใส่ให้ดูได้ในตอนนี้เนาะเพราะว่าน้องยังไม่นิ่งเลยนะคะ คุณแม่คะแล้วก็มีโบด้วยนะคะ มีโบด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โบติดหูน้องเอลซ่านะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ โบนี้เอาไว้ติดหัว
ครับ
ติดหูน้องเอลซ่านะคะ เอลอยากใส่แล้ว เอลอยากใส่แล้ว นะคะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งด้วยนะคะ โบมี2อัน นี่นะคะ โอ้โห
ขอบคุณครับ
เอลบอกอยากใส่แล้วอ่ะแม่ ถ้าให้เอลใส่ตอนนี้นะคะ ชุดขาดแน่นอนนะคะเพราะน้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ ก็แม่ควานก็จะให้น้องเข้าโรงเรียนให้เสร็จก่อนนะคะ ให้นิ่งก่อนนี้หน่อยเนาะ
โอ้โบนี้สวยมากเลยนะครับ
ก็ โอ้ยโบนี้สวยมากเลยนะคะ
โบนี้ใหญ่มากเลย
นี่เป็นโบแบบนี้นะคะ เอาไว้ติด
กระซ่าไหนมาทุก
ข้างหน้าน้องเอลซ่านะคะ
กระซ่าไหน
เอลมาใส่แล้ว โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยโอ้ยอยากใส่แล้วพ่อ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณคุณแม่นารัตน์นะคะ ขอให้คุณแม่นารัตน์นะคะ พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ เจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินนะคะ คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เอลขอบคุณคุณแม่นารัตน์หน่อยเร
เอ้ยมากันเร็วเร็ว
็ว ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณคุณแม่นารัตน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะช่วยกันเร็ว
สาธุ
เออ
สาธุ ขอบคุณค่ะ โอ้โห นะคะ
เอยอยากใส่แล้ว
ก็ เอลบอกอยากใส่แล้วอ่ะแม่
เดี๋ยวให้นิ่งก่อนนะครับ
อยากเดินไปชวิบชวาบแล้วอ่ะ <laughs> อยากเดินไปชวิบชวาบแล้วให้คนเห็นแล้ว หนูมีชุดสวยนะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่นารัตน์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องเอลซ่าด้วยนะคะ ฝากเป็นหนึ่งกำลังใจให้น้องช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ